มาเช็คเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ เรื่องของสิทธิประกันสังคมม.33 แล้วก็ม.39 แล้วก็ม.40 กันหน่อยค่ะ ตอนนี้นะคะ วิธีเช็คสิทธิประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 และมาตรา 40 ทำได้ไม่ยากแล้วนะคะ โดยใช้เพียงแค่เลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลักเท่านั้นค่ะสำหรับใครที่อยากรู้ว่าเงินสมทบทุนเงินสมทบที่ผู้ประกันตนจ่ายเข้ากองทุนประกันสังคมเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ หากเราแก่ไปจะได้สิทธิประกันสังคมอะไรบ้าง และจะได้เงินชราภาพเท่าไหร่ วันนี้เราจะพาทุกคนมาตรวจสอบสิทธิประกันสังคม รวมถึงจำนวนเงินที่ถูกหักสมทบไปผ่านทางเว็บไซต์ได้ง่ายๆ โดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ก็คือ 1 นะคะ เช็คสิทธิประกันสังคม ขั้นตอนแรกคือ เข้าไปที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคม หรือว่าคลิกที่ www.sso.go.th นะคะ ขั้นตอนที่ 2 ค่ะ ให้ลงทะเบียนเข้าสู่ระบบนะคะ กรณีที่ผู้ใช้งานเป็นสมาชิกอยู่แล้ว กรอกรหัสผู้ใช้งาน รหัสผู้ใช้งานจะเป็นหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน 13 หลัก และกรอกรหัสผ่านก็จะสามารถใช้งานได้ทันทีค่ะ กรณีผู้ที่ใช้งานยังไม่เคยสมัครให้คลิกสมัครสมาชิกก่อนค่ะ
ข้อที่ 3 คือติ๊กที่ช่องนะครับฉันยอมรับข้อตกลงในการบริการนะครับแล้วคลิกถัดไปนะครับคุณผู้ชมครับและข้อที่ 4 คือกรอกข้อมูลส่วนตัวดังนี้ครับ หมายเลขประจำตัวประชาชน 13 หลักนะน้องแตนพร้อมทั้งเบอร์มือถือนะครับแล้วก็รหัสผ่านแล้วก็ยืนยันรหัสผ่านคำนำหน้าชื่อและก็นามสกุลแล้วก็วันเกิดครับพร้อมทั้งอีเมลแล้วก็คลิกถัดไปนะฮะระบบจะส่ง
ค่ะ
OTP นะครับตามเบอร์ที่เรากรอกเพื่อยืนยันตัวตนนั่นเองฮะ
ค่ะ จากนั้นเราได้รหัส OTP มาแล้ว เราก็กรอกหมายเลข OTP ที่ได้รับค่ะ ขั้นตอนที่ 6 ค่ะ จะมีการลงทะเบียนเพื่อเข้าเช็คสิทธิประกันสังคมได้ทันที ข้อมูลสิทธิประกันสังคมก็จะมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ 1 คือข้อมูลการส่งเงินสมทบ 2 ข้อมูลยื่นแบบขอเปลี่ยนสถานพยาบาล 3 ค่ะ ประวัติการเปลี่ยนแปลงสถานพยาบาล 4 การใช้สิทธิประโยชน์ทดแทน 5 การคำนวณเงินสงเคราะห์ชราภาพค่ะ
6 ขอเบิกสิทธิประโยชน์นะครับกรณีคลอดบุตรนะครับแล้วก็ข้อ 7 คือขอเบิกสิทธิประโยชน์นะครับกรณีสงเคราะห์บุตร อันดับที่ 8 ครับคุณผู้ชมครับขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน อันดับที่ 9 คือนะครับขอเบิกสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ อันดับที่ 10นะครับเลือกธนาคารขออภัยครับเลือกบัญชีธนาคารเพื่อรับเงิน อันดับที่ 11นะครับประวัติการทำรายการและอันดับที่ 12นะครับระบบทันตกรรมนั่นเองฮะ
ค่ะที่สำคัญเลยนะคะ ผู้ประกันตนประกันสังคมมาตรา 39 และประกันสังคมมาตรา 40 นะคะ สามารถตรวจสอบข้อมูลด้านสิทธิประโยชน์ประกันสังคมได้เช่นกันค่ะ หากว่าคุณผู้ชมนะคะมีข้อสงสัยเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อโทรสอบถามรายละเอียดที่สำนักงานประกันสังคมได้ที่สายด่วน 1506 หรือว่าจะดูข้อมูลได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประกันสังคมที่ www.sso.go.th นะคะ ก็คือเช็คสิทธิ์กันได้ง่ายๆเลยค่ะ
หากใครงงๆก็สามารถกดไปได้ง่ายๆนะครับ 1506 นั่นเองนะครับหรือหลากหลายคนอยากจะ สอบถามข้อมูล หรือว่าอยากดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับที่ www.sso.go.th นั่นเองนะครับ